เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเขตเมืองซิซาริยาแห่งฟิลิป และตรัสถามบรรดาศิษย์ว่า คนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร เขาทูลตอบว่า บ้างกล่าวว่าเป็นยอห์นผู้ทำพิธีล้าง บ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเอลียา บ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเยเรมีหรือประกาศกองค์ใดองค์หนึ่ง พระเยซูเจ้าตรัสถามเขาว่า ท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ซิมอนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า ซิโมนบุตรของจอห์น ท่านเป็นสุขเพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้ แต่พระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผย เราบอกท่านว่า ท่านคือศิลา และบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนจักรได้ เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดินนี้ จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย ทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเกิดมา แม่พระ และนักบุญยอแซฟ เป็นแบบอย่าง ที่สำคัญที่สุด คือ ได้นำ พระเยซูคริสต์เจ้า ไปพระวิหาร อย่างน้อย ในการสมโภชปัสกา เพราะว่าชาวยิวนั้น มีข้อกำหนดเหมือนกันว่า ผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา อย่างน้อย จะเดินทางจากทุกหนแห่ง ไปร่วมฉลองปัสกาที่พระวิหารกรุงเยรูซาเล็ม เราจะเห็นว่า ชัดเจนที่สุด เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอายุสิบสามปี แม่พระนักบุญยอแซฟ พาพระเยซูคริสต์เจ้าเดินทางจากหมู่บ้านนาซาเรตแคว้นกาลิลีที่อยู่ทางเหนือ เป็นระยะทางไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร มาที่พระวิหารกรุงเยรูซาเล็มเพื่อที่จะ สมโภชปัสกา และเวลาที่ กลับไป ปรากฏว่าพระเยซูคริสต์เจ้าหาย หายไม่ได้หายไปอยู่ที่ร้านเกม หรืออยู่ที่แหล่งอบายมุขต่างๆแต่หายไปอยู่ในพระวิหาร แต่เมื่อ แม่พระนักบุญยอแซฟตามพระเยซูคริสต์เจ้าพบแล้วพากลับบ้าน พระเยซูคริสต์เจ้า ได้เชื่อฟังแม่พระและนักบุญยอแซฟ ถามว่าเมื่อเดินทางกลับบ้านแล้วไปอยู่ที่หมู่บ้านนาซาเรต แม่พระและนักบุญยอแซฟพาพระเยซูคริสต์เจ้าไปไหนอีก แม้ว่าการเดินทางมาที่พระวิหารกรุงเยรูซาเล็ม ระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตร มันยากลำบาก แต่ในชุมชน ของชาวยิว จะมีศาลาธรรม หรือวัดน้อย ซึ่งกฎของชาวยิวบอกว่า ถ้ามีชุมชนยิว อยู่รวมกัน ประมาณสิบคนขึ้นไป ก็สามารถที่จะขอให้ตั้งเป็นโรงสวดหรือศาลาธรรมได้ ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ผูกพันอยู่กับศาลาธรรมและแต่ละปีก็ผูกพันอยู่กับพระวิหาร เห็นไหมครับแสดงว่าแม่พระนักบุญยอแซฟนั้น ปลูกฝังชีวิต ของลูกของแม่พระ ให้ผูกพันอยู่กับวัดให้ผูกพันอยู่กับศาลาธรรมให้ผูกพันอยู่กับโรงสวดเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจึงมีชีวิตภาวนา จึงเป็นผู้ที่ติดต่อสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ตลอดเวลา เราจะเห็นว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้ากลับมาอยู่กับ พ่อแม่ ที่ หมู่บ้านนาซาเรต ตั้งแต่อายุสิบสาม จนถึงอายุสามสิบ พระเยซูคริสต์เจ้าทำอะไร พระเยซูคริสต์เจ้าไตรตรอง ไตรตรองว่าการที่พระองค์เสด็จมาบังเกิดเนี่ย ไม่ใช่มาบังเกิดเพื่อตัวเอง แต่ว่าเป็นพันธกิจ ที่พระบิดาเจ้า ได้มอบหมายให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่า จะต้องหนึ่งพาชาวยิวให้กลับใจก่อน ชาวยิวเป็นชนชาติที่พระเป็นเจ้าเลือกสรร และเมื่อชาวยิวกลับใจชาวยิวเป็นเครื่องมือ ชาวยิวเป็นบุคคลแรกเป็นกลุ่มแรกเป็นชาติแรกที่รู้จักข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เขาจะได้เป็นผู้ที่ประกาศข่าวดีต่อไปให้คนทั้งโลก เพื่อคนทั้งโลกนั้นจะได้กลับใจ พระเยซูเจ้าไตร่ตรอง ไตร่ตรองเป็นเวลาอย่างน้อยกี่ปีพี่น้อง สิบเจ็ดปี สิบสามบวกสิบเจ็ดเป็นสามสิบ ตลอดระยะเวลาสิบเจ็ดปีปีที่หมู่บ้านนาซาเรตคิดว่าพระเยซูคริสต์เจ้าคงจะได้เดินทางไปอย่างน้อยในแคว้นกาลิลีแล้วก็คงคิดว่า ภารกิจที่พระบิดาเจ้ามอบหมายให้นั้นไม่สามารถทำคนเดียวได้ แม้พระองค์จะเป็นพระเป็นเจ้าที่สุดพระเยซูเจ้าคงจะเออเดินทางไปที่ ริมทะเลสาบกาลิลี ไปเห็นเพื่อน ร่วมแคว้น ทำการประมง เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้พระองค์ไตร่ตรองเอ๊จะเอาใครมาร่วมงานกับเรา ที่สุดนั้น เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ไปเข้าเงียบ ในทะเลทราย ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาสี่สิบวันสี่สิบคืน รับพิธีล้างจากนักบุญจรแล้วพระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาที่ แคว้นกาลิลีแล้วก็มาเลือก มาเลือกคนที่จะร่วมงานกับพระองค์ พี่น้อง พระเยซูคริสต์เจ้าเลือกใคร พระเยซูคริสต์เจ้าเลือกชายคนหนึ่งชื่อซิโมน เป็นใคร เป็นชาวประมง ที่หมู่บ้านเบธไซดาบ้านนอกพ่อได้เดินทางไปที่หมู่บ้านเบธไซดาที่อยู่บนเนินเขา อยู่ห่างจากทะเลสาบกาลิลีก็พอสมควร ตอนนี้เป็นเหลือแต่หินไม่มีหิน ไม่ไม่มีหินซ้อนกันแม้แต่ก้อนเดียว เขาก็อนุรักษ์เอาไว้เป็นหมู่บ้านร้าง นั่นแหละบ้านของนักบุญเปโตร ซิโมนซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อว่าเป็นเปโตรเนี่ยต่อมาย้าย ภูมิลำเนามาอยู่ที่ เมืองกาเปอร์นาอุมอยู่ติดกับทะเลสาบกาลิลี พี่น้อง ในวันที่เขา ทำการประมงพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จไป แล้วก็ได้เรียกเขา เรียกคนที่เป็นชาวประมง เปโตร ซิมอนเปโตร ไม่มีความรู้อื่นนอกจากความรู้ในการจับปลา ซิโมน ไม่มีความรู้ แต่ มีความเชื่อ พี่น้องไตร่ตรองนะครับพระเป็นเจ้าเลือกคนอย่างไร ซีโมนไม่มีความรู้แต่มีความเชื่อ ซีโมนไม่มีปริญญา แต่ซีโมนมีปัญญา เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าเลือกคนที่มีความเชื่อ เลือกคนที่มีปัญญา ซีโมน ไม่มีปัจจัย แต่ซีโมนมีน้ำใจ เห็นไหมครับ ที่สุดนั้น ซีโมนนั้นติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าพูดถึงนิสัยของซีโมนเป็นยังไงพี่น้อง ไม่น่าเลือกเลยนะ ซีโมนเป็นคนที่มีนิสัยมุทะลุ เห็นไหมครับ มุทะลุ ถ้าภาษาเราก็คือว่า อะไรอ่ะ นะ ก็มุทะลุนั่นแหละนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็ไม่ค่อยฟังใครอ่ะนะประเภทตับเดียวนะ ใจร้อน พูดจา ขวานผ่าซาก คนจริงใจเนี่ยพูดจาขวานผ่าซาก ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ ตรงไปตรงมา แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยว พี่น้องไตร่ตรองดูว่าพี่น้องเข้าลักษณะนี้ไหม นะ และที่สุดนั้นนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เปลี่ยนชื่อนี่สำคัญนะครับ เดิมชื่อซีโมน ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นเปโตร เปโตรแปลว่าอะไร เปโตรแปลว่าหิน เห็นไหมครับ เปโตรแปลว่าหิน เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นผู้นำนั้นต้องมีความแข็งแกร่ง ต้องมีความแข็งแกร่ง เหมือนหิน ต้องไม่ทรุดง่ายๆต้องไม่แตกง่ายๆต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆต้องไม่ละลายง่ายๆเวลาที่มีความทุกข์ยากลำบาก และที่สำคัญก็คือว่า เปโตรแต่งงานแล้ว เพราะในพระวรสารบอกว่าเปโตรมีแม่ยาย คนที่มีแม่ยาย ก็แสดงว่า ต้องแต่งงานกับลูกสาวของแม่ยาย ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงเลือกพระสันตะปาปาองค์แรก จากคนที่แต่งงานแล้ว น่าสนใจนะครับนั่นแสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าไม่สนใจภูมิหลัง ของคนคนนั้น คุณจะคุณจะเป็นยังไงในอดีต ฉันไม่สนใจ พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้ไปขุดลาก พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้ไป อะไรล่ะ เอาความเก่าของเขาที่ไม่ดี มาพูด แต่พระเยซูเจ้าดูปัจจุบันที่พระองค์เรียกเขา และเขา ทิ้งอาชีพ จับปลา มาเป็นคนจับมนุษย์ พี่น้อง ที่สุดเราจะเห็นว่าเปโตรนั้นได้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็ เวลาที่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จสู่สวรรค์แล้วเนี่ยนะครับในวันแรกที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมา เปโตรโอ้โหมีความกระตือรือร้นมากนะครับออกไปเทศนาสั่งสอน คนที่มารวมกันอยู่ที่ลาน พระวิหารกรุงเยรูซาเล็ม มีหลายพันคน ไม่ว่าจะเป็นชาวกรีกชาวอียิปต์ชาวอะไรต่างๆเยอะแยะเลย เปโตรเทศ เทศเป็นภาษาอาราไมอิก แล้วในวันนั้นมีคนทุกชาติเลย กลับใจมานับถือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าถึง สามพัน คน ถึง สามพัน คน และจากนั้นเปโตรเดินทางไปไหนพี่น้อง เดินทางขึ้นไปทางเหนือ ไปที่เมืองอันทิโอก แล้วก็ที่นั่นเขาบอกว่าเปโตรได้เป็นพระสันตะปาปาองค์แรกที่เมืองอันทิโอกเมืองอันทิโอกง่ายๆพี่น้อง เป็นเมืองแรกที่คนนับถือพระเยซูคริสต์เจ้าได้ชื่อว่า เป็นคริสตชน ได้ชื่อว่าเป็นคริสตชนเป็นครั้งแรก จากนั้นเปโตรไปไหน เปโตรเดินทางไปที่เมืองโครินธ์ เมืองโครินธ์อยู่ที่ประเทศกรีซ จากนั้นเปโตรไปไหน เปโตรเดินทาง ไปที่กรุงโรม ไฮไลท์อยู่ตรงนี้พี่น้องเมื่อเปโตรเดินทางมาที่กรุงโรมในปีคศประมาณหกสิบสี่ ในขณะนั้นนะครับศาสนาคริสต์ก็เริ่มเป็นตัวเป็นตนขึ้นในกรุงโรม ในอาณาจักรโรมัน อาณาจักรโรมันในขณะนั้นปกครองโดย จักรพรรดิเนโร จักรพรรดิเนโรตอนนั้นปกครอง ศาสนาคริสต์เริ่มก่อตัว วันหนึ่ง ได้เกิดเพลิงไหม้ ขึ้น ในกรุงโรม ปรากฏว่าเพลิงไหม้นั้น ไหม้อย่างรุนแรงพี่น้อง แล้วก็ไหม้เป็นเวลาถึงหกวัน นะไหม้ทั้งบ้านเรือนของคนยากจนสลัม ไหม้ทั้งบ้านเรือนของคนที่ร่ำรวย นะครับเกิดความเสียหายจากอัคคีภัย อย่างมากมาย ที่สุดนั้นคนที่สูญเสียเนี่ยนะครับ ก็ลุกฮือขึ้น บอกว่าทำไมรัฐบาลโดยการนำของเนโรเนี่ยไม่มีน้ำยา ในการที่จะดับไฟ แล้วก็บรรดาคนที่ประสบอัคคีภัยไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกิน ก็เกิดการชุลมุนวุ่นวายเกิดการประท้วงรัฐบาลของเนโร เนโรไม่รู้จะทำยังไงพี่น้อง ไม่รู้จะโยนความผิดยังไง ต้องหาแพะ เนโรจึงบอกว่าเนี่ยรู้ไหม เหตุการณ์อัคคีภัยรุนแรงที่นำความสูญเสียมาให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย เกิดขึ้นจากพวกคริสตัง เกิดขึ้นจากพวกคริสตชน โยนขี้มาให้คริสตชนเพื่อที่จะให้ตัวเองพ้นผิดที่ไม่มีน้ำยาในการควบคุมเพลิง พี่น้องจากนั้นเนโรก็ใส่ดาบที่สองเข้ามา ให้มันสมบทบาทก็คือจับบรรดาคริสตชน ไปขังเอาไว้ ขังสิงโตด้วย แล้วก็จับคริสตชนมาโยนให้สิงโตกิน เอาไปเผาไฟ เอาไปฆ่า เหตุการณ์ตอนนี้แหละพี่น้องถ้าพี่น้องหลายท่านที่เดินทางไปที่กรุงโรมพี่น้องจะได้ยินคำว่าคาตากอม คาตากอมนั้น เป็น ป่าช้าใต้ดิน ที่ชาวคริสตชนนั้นคริสตังนั้นขุดลงไปเพื่อที่จะหลบหนีภัย จากการเบียดเบียนของจักรพรรดิเนโรจักรพรรดิเนโรนั้นฆ่าคริสตชนเป็นเวลาสี่ปีนะพี่น้อง โอ้โหคนตาย เยอะแยะเกิดบรรดานักบุญมรณสักขีเยอะแยะ เพราะนั้นหมู่บ้านที่อยู่ใต้ดินนั้นที่เป็นคาตากอม นะ เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้ และ เปโตรอยู่ในเหตุการณ์นั้น พี่น้องคืนหนึ่ง มีผู้หวังดี หรือประสงค์ร้ายหรือเปล่าไม่รู้ มาหา เปโตร บอกว่าท่านเปโตร ตอนนี้เนโรเนี่ย ตั้งใจ จะจับท่านเปโตร ไปฆ่า ถ้าหากว่าท่านเปโตร ถูกจับไปฆ่า จะทำให้บรรดาคริสตชนเสียขวัญ กระจัดกระจายไป เพราะฉะนั้นขอให้ท่านเปโตรไตร่ตรอง พิจารณาดู เปโตรด้วยความเป็นมนุษย์นะครับ กลัวไหมกลัว เปโตรนะครับ ตัดสินใจ แอบหนีออกจากกำแพงเมือง กรุงโรมเพื่อหนีการจับกุมของเนโร ในขณะที่เปโตรกำลังเดินทางออกจากกำแพงเมือง กรุงโรม ปรากฏว่าได้เกิดภาพนิมิต เปโตรได้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้าแบกกางเขนสวนกลับมาเดินทางสวนกลับมา เปโตรจึงถามว่า พระเยซูเจ้า พระองค์กำลังจะไปไหน พระเยซูเจ้าตรัสตอบเปโตรทันทีเลยว่า เราจะไปกรุงโรมเพื่อที่จะ ถูกตัดสิน ให้ตายบนไม้กางเขนอีกครั้งหนึ่ง โอ้เปโตรแบบ ตกใจเลยนะ คิดได้ นี่คือภาพนิมิต ที่พระเยซูคริสต์เจ้าต้องการสอนว่า เขาจะต้องไม่ปฏิเสธกางเขน กางเขนกำลังมาแล้ว หนีทำไม พระเยซูเจ้ายังไม่หนีเลยถูกตรึงที่กรุงเยรูซาเล็มตอนนี้ขอมาถูกตรึงที่กรุงโรมอีก ภาพนิมิตนั้นต้องการที่จะสอนเปโตรว่า อย่าปฏิเสธกางเขน เปโตรเดินกลับไป ให้เขาจับ เมื่อเปโตรถูกจับ เปโตรละอายตัวเองนะ เอาละ ขอให้ตรึงกางเขนเราเหมือนกับที่ตรึงกางเขนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่ ไม่อยาก วัดรอยเท้าอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรึงกางเขนเอาหัวขึ้น แต่เรา ขอถูกตรึงกางเขนแต่เอาหัวลง เอาขาชี้ฟ้า พี่น้องที่สุดนั้นเปโตรก็ตาย โดยการถูกตรึงกางเขนเอาขาชี้ฟ้า เป็นมรณสขีเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ ในขณะที่เปาโลเอง ก็อยู่ในเหตุการณ์ใกล้ๆกัน เปาโล ได้สัญชาติโรมัน เขาไม่ตรึงกางเขน เพราะว่าโรมันจะใช้การฆ่าโดยตรึงกางเขนกับชาติอื่น เมื่อเปาโลได้สัญชาติโรมันถูกฆ่าเหมือนกันแต่ถูกฆ่าโดยการใช้ดาบตัดคอ พี่น้องนี่คือ เส้นทางและจุดจบ ของคนที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่นั่นตายเพียงร่างกาย แต่จิตวิญญาณความเชื่อความศรัทธา ยังคงอยู่ เปโตรถูกฆ่าเสร็จ ศพถูกฝังไว้ที่เนินวาติกัน และเนินนั้นตอนหลัง พระวิหารนักบุญเปโตรได้สร้างครอบร่าง ของนักบุญเปโตรและพระวิหารนั้นชื่อพระวิหารนักบุญเปโตรตราบเท่าทุกวันนี้ พี่น้องวันนี้เราฉลองนักบุญเปโตรและเปาโล ขอให้เราได้เอาแบบอย่างท่าน พระเป็นเจ้าพระองค์ต้องสร้างเครื่องมือของพระองค์ ผ่านความยากลำบากให้แข็งแกร่ง เหมือน มีด มันจะเป็นมีดได้มันต้องถูกเผาไฟ ต้องถูกทุบถูกตี มันจึงจะเป็นมีดเป็นเหล็กกล้าได้ ชีวิตของเราก็เช่นกันมีความทุกข์ยากลำบากพี่น้องอย่าท้อถอยนั่นคือหนทางของนักบุญเหมือนเปโตรและเปาโล Today we celebrate the feast of Peter and Paul, the Apostle of Christ. The mission of Peter was twofold. First of all, he was chosen by Jesus to lead the Catholic Church in the early state of its foundation after the Lord has departed from earth. Secondly, Peter was chosen to lead most of the Jewish people into the new covenant of grace, especially those who accepted Jesus as a promised Messiah. Saint Paul, Saint Paul, not originally a member of the twelve apostles that chosen by Jesus, came into the picture a little later. Paul was converted on his way to Damascus. He was totally a changed person, preaching Christ, and finally became the apostle to the Gentiles. The Feast of Saints Peter and Paul is a feast commemorating the martyrdom in Rome of the apostles Saint Peter and Paul of Tarsus. Saint Peter was crucified. Saint Paul, a Roman citizen, was slain by the sword. Let us follow the good examples of them. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน